สวัสดีช่วงเย็นของวันที่ 10 นะทุกคนครับ ช่วง 6 โมงเย็นนะฮะ เห็นแดดร่มลมตกโอ้โห <coughs> รถติดบนสะพานนะฮะ สะพานตัวนี้ก็คือเป็นสะพานพิกัดตลาดบ้านท่อนะครับทุกคน ฝั่งที่เห็นก็คือเป็นตำบลป่าตันนะฮะ พามาเดินพามาชมวิวนะครับ แม่น้ำปิงออกสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วนะทุกคน พอสีน้ำตาลเหล่านี้ก็น่าจะเป็นฝุ่นมวลหนักอ่ะ ไม่ใช่ฝุ่นมวลเบา ถ้าฝุ่นมวลเบาแล้วมันจะออกสีแดงนะครับ พอฝุ่นมวลหนักพัดมาแล้วนะฮะมันก็แบบเหมือนจะจมลงสู่ข้างล่างอะเนาะ แล้วมันก็จะออกแนวเหลืองๆนะครับ มันก็จะออกแนวเหลืองๆ นี่คือ แม่น้ำปิงตอนช่วง6 โมงเย็นนะทุกคนนะ เอ๊ะทำไมวันนี้รถติดจังอะ วันนี้วันอะไรอ๋อวันศุกร์ คนกลับบ้านกลับช่องกันไหมหรือว่ายังไง วันศุกร์นะฮะรถติดมากๆเลยทุกคน ติดมาถึงสะพานอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยนี่แหละครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะช่วงเวลาประมาณ6 โมงเย็นนะครับบรรยากาศที่ บนสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะสะพานแห่งนี้เป็นสะพานเลนสวนนะทุกคน นะครับเป็นสะพานเลนสวนฝั่งหลังกล้องก็คือตำบลสันผีเสื้อนะฮะทั้งป่าตันแล้วก็สันผีเสื้อเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ตรงไปเรื่อยๆน่ะก็คือจะเป็นในส่วนของศูนย์ราชการเลยนะครับ โอ้โหพระอาทิตย์อยู่หลังเขาแล้วแบบสวยมากเลยนะทุกคน คือเขาทำให้เห็นแบบ เส้น ขอบของ ภูเขาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แสงพระอาทิตย์นะฮะ สวยมากเลยนะครับ นะพามาสูดอากาศลมโชยเย็นๆนะฮะ ลมในที่นี้นะก็คือเป็นลมหนาวอ่อนๆนะครับทุกคน เป็นลมหนาวอ่อนๆนะลมอ่ะ เหมือนจะปลายฝนต้นหนาวแล้วแหละนะครับ นี่นะฮะพามาเดินเล่นนะครับ ทุกคนครับเลยถ่ายบรรยากาศสถานการณ์น้ำสถานการณ์ท้องถนนหนทางให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
แล้วไปไว้ที่ไหนเหรอ